บทที่ แปดร้อย ลืมต้นฉบับ ชินซวนตบไหล่ของฉินมู่ด้วยความพึงพอใจอย่างยิ่ง คุณมองไม่เห็นมันจากด้านหลังเสร็จไปแล้วครึ่งหนึ่ง นอกจากฝั่งของนูวาแล้วเผ่าพันธุ์มนุษย์ยังต้องทนทุกข์ทรมานจากภัยพิบัติครั้งนี้อีกด้วย เธอพยายามช่วยอย่างเต็มที่มาโดยตลอด และในที่สุดก็ไม่สามารถช่วยเธอได้ แต่เทียนจูล้มลงและแม้แต่นูวาก็คิดทางออกไม่ออกเดิมทีคิดถึงการต่อสู้ของแม่มดและกลุ่มปีศาจ เขาเป็นชาวประมงที่ได้รับผลประโยชน์ และตอนนี้ดูเหมือนว่ากลุ่มจะไม่จำเป็นอีกต่อไป คินมูและคินเอ็กโอนมองไปที่เผ่าพันธุ์มนุษย์บนท้องฟ้า และวิญญาณของพวกเขาก็แยกจากกัน และพวกเขาก็ทนไม่ได้เพียงแต่ว่าคินเอ็กโอนไม่ได้คาดหวังว่านู ดับเบิลยู เอ ปกป้องเผ่าพันธุ์มนุษย์ที่เหลือด้วยอวตารของเธอจริงๆดูเหมือนว่าหลังจากถูกลงโทษมานานหลายปี นูวาก็มีความทรงจำบางอย่างเช่นกัน หลังจากเห็นนูวาแล้วอย่าตกใจคุณต้องจำไว้ว่าคุณคือฉินมู่ปราชญ์คนแรกที่เอาชนะทุกสิ่งแม้ว่าฮงจุนจะปรากฏตัวคุณก็สามารถนั่งเท้าเท่าเทียมกับเขาได้ ดังนั้นแสดงแรงผลักดันของคุณมาเลยคุณรู้ อัญประกาศคู่คินเอ็กโอนสร้างทางจิตวิทยาให้กับคินมูตั้งแต่เขาออกไปข้างนอกคินมูดูสง่างามและพยักหน้าเล็กน้อย คินเอ็กโอนเห็นคินมูเช่นนี้และเขาก็รู้สึกสงบในใจมากขึ้นอีกเล็กน้อย นี่คือสถานะที่เขามาถึงไม่ว่าคินมูจะจำได้หรือไม่ก็ตามท้ายที่สุดแล้วเขาเป็นเจ้าแห่งสวรรค์และโลกมาเป็นเวลานาน เป็นคอนมีอารมณ์ ตราบใดที่คินมูลืมไปว่าเขาเป็นเพียงเจ้าชายแห่งทะเลจีนตะวันออก ทุกอย่างก็จะง่ายขึ้น คินมูกำลังแบกชั้นวางของไปที่คฤหาสน์ของนูวานูวาได้ยินว่าฉินซวนเป็นคนมา เขาก็เลยไม่ได้จริงจังกับเขาและไม่ออกมาทักทายเขา แต่ขอให้สาวใช้สองคนพาพวกเขาเข้ามา ฉินเสวียนก็ไม่เต็มใจที่จะรู้จักเธอโดยทั่วไปเช่นกัน ฉินเสวียนรู้ถึงคุณธรรมของนูวาแล้ว นูวานั่งอยู่ที่ลานบ้านและไม่ลุกขึ้นมาพบเขา คินมูมองไปที่คินเอ็กโอนและรู้สึกไม่มีความสุขโดยธรรมชาติ และพูดด้วยน้ำเสียงเย็นชา ฉันไม่ได้เห็นมันมานับพันปีแล้ว แต่คุณไม่ได้เปลี่ยนไปเลย นูวาล้มลงจากเก้าอี้ทันทีเมื่อเธอได้ยินเสียงของฉินมู่ เสียงนี้หนูวาจะไม่ลืมแม้นางจะตาย เมื่อจักรพรรดิตงห่วงเข้ามาเมื่อไม่นานมานี้ เธอไม่ได้บอกว่าฉินมู่จมอยู่กับการกลับชาติมาเกิดอย่างลึกซึ้ง เกิดอะไรขึ้นตอนนี้ โชคดีที่เขากล้าหลอกลวงตัวเองด้วยซ้ำ ฉันไม่รู้ว่านี่จะเป็นการขับรถศักดิ์สิทธิ์ครั้งแรกหรือเปล่า มีระยะห่างและยินดีต้อนรับและฉันหวังว่าจะให้อภัยบาป ในเวลานี้นูหวาแอบเงยหน้าขึ้นและมองไปที่ฉินมู่ นูวาที่ขมวดคิ้วคนนี้ก็ก้มศีรษะลงอย่างรวดเร็ว ปฏิกิริยาของนูวาตกอยู่ในดวงตาของฉินเสวียน ฉินซวนไม่ได้หัวเราะแต่เขาฟื้นตัวอย่างจริงจังอย่างรวดเร็ว คินมูซ้อมตามที่กล่าวไว้ก่อนหน้านี้ โดยนั่งบนเก้าอี้อย่างมั่นคงเหมือนกับไทซานมองดูนูวาคุกเข่าอยู่บนพื้นและไม่ได้ตั้งใจจะเรียกเธอขึ้นมา ฉันจำได้ว่าครั้งหนึ่งฉันเคยอธิบายให้คุณปกป้องเผ่าพันธุ์มนุษย์ แต่ทุกวันนี้คุณจะอธิบายยังไง นูวาหลับตาด้วยความกลัวและโยนหม้อใส่ตระกูล ดับเบิลยู อย่างรวดเร็ว เป็นกงกงและจูหลงที่ไม่รู้ว่าทำไมพวกเขาถึงต่อสู้ กงกงวิ่งเข้าไปในโจซานด้วยความโกรธ เทียนจูก็แตกสลายและเผ่าพันธุ์มนุษย์ก็ถูกโจมตีด้วยภัยพิบัติ และตอนนี้ฉันได้ใช้อวตารของฉันเพื่อปกป้องเผ่าพันธุ์มนุษย์ที่เหลือฉันพยายามเต็มที่แล้วจริงๆ หลังจากได้ยินสิ่งนี้คินมูก็รู้สึกว่านู ดับเบิลยู เอ ก็เป็นคนที่น่าสงสารเช่นกันท้ายที่สุดเรื่องนี้ไม่ได้ตำหนิเธอจริงๆเพียงแต่ว่าคำสารภาพของฟูไซจะต้องเสร็จสิ้น พยายามทำให้ดีที่สุด ฉันเคยกล่าวไว้ว่าเผ่าพันธุ์มนุษย์มีความเกี่ยวข้องอย่างใกล้ชิดกับคุณ ตอนนี้เผ่าพันธุ์มนุษย์กำลังเหี่ยวเฉา ชาว ดับเบิลยู ได้ปิดกั้นเทียนตรงชั่วคราวสิ่งต่อไปที่ฉันต้องการให้คุณทำ นูวาเงยหน้าขึ้นมองอย่างรุนแรงในเวลานี้ สิ่งที่ต้องชดเชยท้องฟ้านี้ไม่ใช่เรื่องเล็กน้อย ถ้าเธอรักษาชีวิตไว้ไม่ได้เธอก็จะต้องรับมันไว้ แม้ว่าเธอจะมีทางเธอก็จะไม่เต็มใจที่จะเสียเวลา แม้ว่าฉันจะฝึกฝนมาเป็นเวลานาน แต่ฉันถามตัวเองถึงความสามารถในการสร้างท้องฟ้า ถ้าเป็นเช่นนั้นแน่นอนว่าฉันได้ยิงไปแล้ว คินมูก้มลงในเวลานี้โดยหันหน้าไปทางดวงตาของนู ดับเบิลยู เอ การเคลื่อนไหวดังกล่าวทำให้คินเอ็กโอนรู้สึกหวาดกลัวเด็กคนนี้กำลังทำอะไรอยู่ นี่ไม่เหมือนกับสคริปต์ก่อนหน้า นูวาอย่าคิดว่าฉันไม่รู้ว่าเธอคิดอะไรอยู่ อยากอยู่ในฝุ่นผงตลอดไปไม่ต้องไป แล้วฉันจะฆ่าเธออย่างยุติธรรม หลังจากที่คินมูพูดจบเขาก็โยนแขนเสื้อออกในขณะนี้ฉินซวนเห็นร่างที่ครอบงำของพ่อเขาบนร่างของฉินมู่ ฉินเสวียนคิดว่าเขาไม่รู้สึกหัวเราะที่นี่ ฉินมู่ที่อยู่ตรงหน้าเขาคือพ่อในตำนานของเขาอย่างชัดเจน ไม่ว่าเขาจะเปลี่ยนไปอย่างไรเขาก็ก็คือเขา คินเอ็กโอนอยู่ข้างหลังและไม่ได้จากไปพร้อมกับคินมูเขาช่วยนู ดับเบิลยู เอ ลุกขึ้นแม้ว่าคินเอ็กโอนจะไม่ต้องการที่จะพบกับนู ดับเบิลยู เอ อีกครั้งแต่เขาก็ต้องพูดคำต่อต้านโลกสักสองสามคำเพื่อประโยชน์ของโลก นูวาคุณคือโชคชะตาหงจุนเซียนเฉิงให้คุณสร้างเผ่าพันธุ์มนุษย์ คุณมีบุญคุณมากมายและตอนนี้เผ่าพันธุ์มนุษย์กำลังทุกข์ทรมานจากการถูกทำลายล้างจากจุดสูงสุด ยกเว้นแม่ของคุณผู้สามารถช่วยเผ่าพันธุ์มนุษย์ได้อย่างแท้จริง อารมณ์ของคินมูเซียนเชงคุณรู้หรือทำอะไรที่ควรทำ นูหวากัดริมฝีปากของเธอฉินซวนกล่าวว่าคำพูดนั้นสุภาพและสุภาพ แต่คำพูดในบรรทัดเป็นการคุกคาม และเธอก็กลายเป็นเผ่าพันธุ์มนุษย์และเผ่าพันธุ์มนุษย์ ในกรณีนี้เธอสามารถเป็นคนดีได้เท่านั้น คินมูรออยู่ข้างนอกเป็นเวลานานก่อนที่คินเอ็กโอนจะรอคนของเขาคินมูกังวลอย่างมากและคิดว่าเขาคือคนที่เปิดเผยตัวเอง ซึ่งทำให้เกิดคินเอ็กโอน คุณออกมาทำไมเซียนโย ฉันจะตายอย่างเร่งรีบฉันจะแกล้งทำเป็นยังไงล่ะ บทที่ แปดร้อยหนึ่ง การบังคับ หลังจากนั้นคินมูก็รู้สึกรำคาญมากจริงๆ เขาเคยได้ยินชื่อของนูหวาตอนที่เขาอยู่ในทะเลจีนตะวันออก ตอนนี้แม้ว่าเขาจะไม่ได้คุกเข่าเมื่อพบกัน เขาก็จะยังคงคุกเข่าลงและตอนนี้เขาก็จบลงแล้ว เซียนโยมีเสน่ห์แบบนักบุญประการแรกจริงๆ และเธอไม่สามารถแยกแยะข้อบกพร่องใดๆได้ในทุกการเคลื่อนไหวนูหวาก็ตกลงที่จะทำเช่นนั้นแม้ว่าเธอจะไม่มั่นใจแต่เธอก็ทำได้เพียงพึ่งพาเธอเท่านั้น อย่างไรก็ตามคุณและฉันยังคงมีเพื่อติดตามว่าเคล็ดลับของนูวาคืออะไร ในความคิดของคินมูหญิงสาวนูวาได้รับการรู้แจ้งเป็นครั้งแรกโดยฮงจูนผู้สร้างเผ่าพันธุ์มนุษย์เป็นมารดาของเผ่าพันธุ์มนุษย์และมีเกียรติแต่ทำไมเธอถึงกลายเป็นคุณธรรมนี้เมื่อเธอได้เข้าปากของคินเอ็กอวน ดูเหมือนว่าตำนานจะเป็นได้เพียงตำนานเท่านั้นไม่จำเป็นต้องเชื่อเสมอไป เอาล่ะถ้าฉันสามารถช่วยมนุษย์ได้เร็วกว่านี้ฉันจะทำอะไรก็ได้ ฉินซวนมองดูฉินมู่อย่างสบายใจมากในเวลานี้เขาได้แสดงความเคารพต่อคินมูด้วยความเคารพอย่างมากฉินมู่รีบเอื้อมมือไปช่วยเขาแต่เขาขยับไม่ได้ครึ่งหนึ่ง เซียนหยูคุณกำลังทำอะไรอยู่หลังจากที่ฉินเสวียนเสร็จสิ้นพิธีเขาก็ปล่อยคาถาการตั้งค่าแน่นอนว่าฉันอยากจะขอบคุณอย่างดีถ้าไม่ใช่เพื่อคุณไม่มีใครสามารถพูดได้ว่าคุณเป็นผู้กอบกู้โลก คินมูรู้สึกเขินอายที่จะสัมผัสหัวของเขาฉินมู่ไม่กล้าที่จะให้เครดิตตัวเองหลังจากที่ได้เห็นอะไรมากมายที่นี่ฉินมู่เพียงแต่รู้สึกว่าเขาตัวเล็กมากและเส้นทางในการฝึกฝนก็ยาวมากเขาไม่ได้ไปไกลเลย อย่าพูดอย่างนั้นเซียนหยูมันเป็นเซียนเฉิงที่ขัดขวางกลุ่มสี่คนในท้ายที่สุดฉันโชคดีที่เซียนเฉิงกลับชาติมาเกิดตามสิ่งที่คุณพูดวันหนึ่งเซียนเฉิงจะตื่นขึ้นมาและจะไม่มีเจ้าชายแห่งทะเลตะวันออกฉินมู่ ฉินมู่ไม่รู้สึกสูญเสียที่นี่เลยและเขาไม่สามารถพูดได้ว่าในใจเขาเป็นอย่างไรฉินเสวียนไม่ได้คาดหวังให้เขาพูดแบบนั้นหลังจากนั้นไม่นานเขาก็กล่าวว่าคุณคือเจ้าชายแห่งทะเลจีนตะวันออกและคุณเป็นพ่อของฉันฉินมู่คุณคือผู้ดั้งเดิมมันเป็นนักบุญคนแรกเหนือสวรรค์และโลกและนี่คือเพื่อนนางฟ้าของฉันฉินมู่ไม่ว่าพ่อของฉันจะตื่นขึ้นมาและเดินไปกับเพื่อนนางฟ้าเมื่อไหร่ก็ตามฉินเสวียนจะจดจำมันตลอดไป คินมูกล่าวในเวลานี้ว่าฉันไม่ได้อยู่อย่างไร้ประโยชน์มานานนับพันปีกับคำพูดของเพื่อนนางฟ้า เมื่อหนูว่าได้รับคำสั่งจากฝ่ายเธอก็ไม่กล้ารอช้าจึงเริ่มหาทางทันที ที่จริงแล้วหนูว่ารู้ว่าสิ่งนี้ทำได้ด้วยตัวเองเท่านั้น เธอยังไม่ได้ทำและเธอก็ลำบากเกินกว่าจะเป็นนกตัวแรกในเวลานี้ เธอบินไปทั่วสถานที่และรวบรวมหินสีเข้มห้าสี เมื่อเธอคิดถึงการบริโภคการฝึกฝน เธอรู้สึกว่ามีหนึ่งหมื่นคนไม่เต็มใจแต่เธอก็ยังต้องทำมันท้ายที่สุดนูหวานึกถึงใบหน้าของฉินมู่ที่สั่นเทาจนไม่กล้าที่จะไม่ลงมือทำจริงๆ คินมูและคินเอ็กโอนติดตามนู ดับเบิลยู เอ ไปตลอดทางนูหวาพาผู้ติดตามกลุ่มหนึ่งไปที่ภูเขาเทียนไถ และมีหินสีอยู่บนหลังคาหนูวาทำให้คนเก็บมาเก็บหลายวันแล้วกองรวมกันเป็นเนินเขาในที่สุด คินมูและคินเอ็กโอนติดตามนู ดับเบิลยู เอ ด้วยกลัวว่าเธอเห็นด้วยและไม่ได้ทำธุรกิจจริงจัง แต่หลังจากการเฝ้าติดตามมาเป็นเวลานาน มีเพียงนู ดับเบิลยู เอ เท่านั้นที่ปล่อยให้ผู้คนหยิบหินสีอย่างต่อเนื่อง คินมูดูสับสน เธอหมายความว่ายังไงเนี่ย ทำไมผู้คนถึงหยิบหินสีมากมายขนาดนี้ ถ้าฉินเสวียนรู้วิธีชดเชยท้องฟ้า เขาจะไม่มีปัญหามากมายเขาต้องมาที่นูวาเนื่องจากเขาไม่รู้ว่าจะชดเชยท้องฟ้าอย่างไร เขาจะรู้ได้อย่างไรว่าทำไมนูวาจึงทำให้ผู้คนหยิบหินสีมากมายขนาดนี้ ฉันไม่รู้ความจริงแต่ในเมื่อเธอยอมรับมันแล้วเรามาดูกันในตอนนี้ถ้าเธอไม่ดูแลเรื่องด้านซ้ายและขวา เราก็จะพยายามกระตุ้นเขา ฉินซวนพูดเช่นนั้นฉินมู่ทำได้เพียงหยุดเท่านั้นนูวาได้หม้อต้มขนาดใหญ่จุดฟืนแห้งด้วยไฟจริงแล้วต้มหินห้าสีเหล่านี้แทนไฟที่แท้จริงนี้ถูกพ่นออกมาโดยการฝึกฝนของนูวา ตอนนี้ใช้แบบนี้หนูวาไม่ธรรมดาจริงๆเศร้าใจแต่ไม่มีทางใครจะยอมให้คนอื่นมาควบคุมตัวเองได้ล่ะ หลังจากที่นูวาสร้างหินห้าสีเหล่านี้เสร็จแล้ว เธอได้สร้างหินขนาดใหญ่จำนวนนับไม่ถ้วน ฉินซวนตระหนักถึงความตั้งใจของนูวา หินห้าสีเหล่านี้เดิมมีอยู่ระหว่างสวรรค์และโลก และแข็งและผิดปกตินูวาใช้พลังงานที่แท้จริงของเธอเพื่อละลายมัน และประกอบกลับด้วยพลังงานที่แท้จริง หินก้อนใหญ่เช่นนี้สามารถเติมเต็มตำแหน่งที่ว่างของเทียเน่ได้ตามธรรมชาติซึ่งวิเศษมาก ความสามารถในการสร้างชีวิตนี้ไม่สามารถทำได้โดยใครนอกจาก ดับเบิลยู เอ แม่และลูกสาวของเผ่าพันธุ์มนุษย์ ไม่น่าแปลกใจเลยที่ฟูไซจะตั้งชื่ออึนวา ดับเบิลยู เอ เพื่อสร้างผู้คนเป็นการส่วนตัว หลังจากที่นูวาขัดเกลาหินแล้วเธอก็พร้อมที่จะสร้างท้องฟ้าชาว ดับเบิลยู ได้รับคำสั่งจากคินเอ็กโอนให้ใช้พลังของตนเองเพื่อหยุดการหลั่งไหลของเทียนชุยให้มากที่สุดมันเป็นเพียงแผนฉุกเฉิน พวกคุณยอมแพ้แล้วคุณจะปิดกั้นท้องฟ้าด้วยมานาของคุณเพียงลำพังได้อย่างไร เนื่องจากชื่อเสียงของนูวาไม่ค่อยดีนัก ประกอบกับน้ำเสียงที่ย่ำแย่ใบหน้าของจูหมางจึงตกไปอย่างเป็นธรรมชาติ คุณหมายถึงอะไรเราหยุดวันนี้ไม่ได้แล้วใช่ไหม คินเอ็กโอนเฝ้าดูจากด้านหลังเมื่อเห็นว่าพวกเขากำลังจะทะเลาะกันและรีบหนีไปกับคินมูเฟ มีคนไม่กี่คนที่พูดไม่กี่คำฉันรู้ว่าทุกคนต่างก็มีหัวใจและตอนนี้นูวาคือคนที่ฉันชวนให้สร้างท้องฟ้า ดังนั้นคุณควรออกไปก่อนแล้วมอบให้เธอ จูมังได้ยินคินเอ็กโอนพูดเช่นนี้และรีบลากเขาออกไป คุณล้อเล่นหรือเปล่านู ดับเบิลยู เอ คือใครฉันรู้ดีกว่าคุณเธอสร้างท้องฟ้าได้แม้ว่าเธอทำได้เธอก็เต็มใจที่จะทำมัน อะไรนะเธอสนใจโลกตั้งแต่เมื่อไหร่ บทที่ แปดร้อยสอง การกลั่นหิน กุนซวนกล่าวว่าฉินซวนไม่สามารถหักล้างมันได้ แต่ฉินซวนเห็นนูหวาปรับแต่งหินด้วยตาของเธอเอง และมีเพียงเธอเท่านั้นที่สามารถทำให้หินห้าสีเต็มไปด้วยชีวิตและสร้างแนวเส้นกับท้องฟ้า ไม่มีทางอื่นนอกจากจะเชื่อมัน จะมังฉันรู้ว่าคุณไม่ไว้ใจนู ดับเบิลยู เอ แต่ฟูไซเซียนเชงพูดมีเพียงเธอเท่านั้นที่ทำได้ตอนนี้เราทำได้แค่เชื่อนู ดับเบิลยู เอ เท่านั้นคุณฟังเธอพาใครสักคนกลับมานั่นก็คือฉันมันเป็นโอเคที่จะจ้องมองที่นี่กับคินมู จูมังไม่เต็มใจที่จะอยู่กับคนอย่างนูวาหลังจากฟังคำพูดของคินเอ็กโอนแล้วเขาก็จากไปพร้อมกับบรรพบุรุษคนอื่นๆคินมูปรากฏตัวต่อหน้านูวาโดยธรรมชาติแล้วเธอจะต้องนั่งลงและหยุดพูดนี่คือสิ่งที่คินเอ็กโอนถามเช่นกัน เอ็น วี ดับเบิลยู เอ เฝ้าดูคินมูนั่งไม่ไกลและเริ่มแสดงความเคารพอย่างเป็นธรรมชาติ นูวาถอยไปทางซ้ายและขวาและยกหินห้าสีขึ้นด้วยกำลังของเธอเองหากไม่ใช่ว่านูวาฝึกฝนมาตลอดหลายปีที่ผ่านมาเธอก็มาถึงอาณาจักรแห่งปราชญ์แล้ว เมื่อเห็นน้ำในท้องฟ้าตกลงมาอย่างปั่นป่วนนูวาก็บินขึ้นและยกหินห้าสีทั้งหมดขึ้นมาเพื่อปิดกั้นรูบนท้องฟ้าฉินเสวียนรู้สึกโล่งใจที่ได้เห็นเหตุการณ์เช่นนี้แต่เขาไม่คิดว่าจะสักครู่นูวาก็ขมวดคิ้วลง แบบนี้ดียังไงเมื่อคินเอ็กโอนได้ยินสิ่งนี้เขาก็มองไปที่ท้องฟ้าและเห็นว่ามีชิ้นส่วนของหลุมนั้นอยู่บนท้องฟ้าคินมูไม่สามารถนั่งนิ่งได้ในเวลานี้และคนแรกก็ตะโกนว่าให้คุณสร้างท้องฟ้านี่ทำไมท้องฟ้าถึงมีรูล่ะความโกรธของคินมูทำให้นู ดับเบิลยู เอ ไม่สามารถยืนและคุกเข่าลงได้หินห้าสีเหล่านี้มีจำนวนจำกัดฉันค้นหาทั่วทั้งภูเขาแล้วตอนนี้ฉันหามันไม่เจอแล้วเมื่อคินเอ็กโอนกำลังจะก้าวไปข้างหน้าและตำหนิทันใดนั้นก็มีลมกระโชกแรงพัดเข้ามาและรังสีแห่งจิตวิญญาณที่แท้จริงของฟุกซี่ก็ปรากฏขึ้นอย่างช้าๆ ฉินซวนจับฉินมู่แล้วคุกเข่าลงก่อนพบนักบุญคนแรกคินมูก็ต้องคุกเข่าเหมือนกันแต่คินเอ็กโอนถูกเขาลากมากจนคินมูรู้ว่าตอนนี้เขาเป็นบรรพบุรุษโบราณคินมูแทนที่จะเป็นมกุฎราชกุมารแห่งทะเลจีนตะวันออกถ้าเขาคุกเข่าก็คงผิด ฉินมู่ไม่ยอมคุกเข่าลงอย่างดื้อรั้นฟู่ซีมองไปที่หลุมบนท้องฟ้าแล้วถอนหายใจดูเหมือนว่ารังสีแห่งจิตวิญญาณที่แท้จริงของฉันจะคงอยู่เพื่อเรื่องนี้ เมื่อคินเอ็กโอนได้ยินสิ่งนี้เขารู้ว่าฟูไซจะต้องพลีชีพและเขาก็คุกเข่าลงอย่างรวดเร็วอีกครั้งหัวใจเซียนเชงคือโลกแต่เซียนเชงเหลือเพียงจิตวิญญาณเพียงน้อยนิดร่างกายที่แท้จริงจะถูกทำลายหากเป็นจากไปแล้วแสงแห่งวิญญาณเซียนเฉิงกลายเป็นฝุ่นจริงๆ คินมูอดไม่ได้ที่จะได้ยินมันและเป็นเรื่องยากมากสำหรับซิ่วที่จะฝึกฝนแต่เพื่อที่จะกอบกู้โลกนักบุญกลุ่มแรกไม่เคยลังเลเลย เมื่อทางตันยังคงอยู่ก็มีไฟลุกโชนที่ขอบฟ้าฉันเห็นนกฟีนิกซ์มาจากทางทิศตะวันตกสีแดงเข้มห่อหุ้มด้วยเปลวไฟสีแดงและตรงไปที่คินมูคินมูต้องการที่จะซ่อนโดยไม่รู้ตัวแต่หลังจากที่ฟีนิกซ์นี้ลงมาแต่ในพริบตาก็กลายเป็นผู้หญิงที่วิเศษคนคนนี้ไม่ใช่ใครอื่นคือเจ้าหญิงฟีนิกซ์ฟีนิกซ์ตัวน้อย ฟีนิกซ์น้อยกอดฟูซีอย่างแน่นหนาก่อนพี่ชายฉันคิดว่าฉันจะไม่ได้เจอคุณอีกแล้วเหรอ สิ่งที่คุณพูดนั้นเป็นเรื่องจริงฉันสามารถพบคุณอีกครั้งในขณะที่ฉันยังมีชีวิตอยู่ ฟูไซไม่คาดคิดว่าเธอจะปรากฏตัวในเวลานี้ในเวลานี้ฟูไซมีเพียงร่องรอยของวิญญาณและในไม่ช้าเธอก็จะชดเชยช่องโหว่บนท้องฟ้าด้วยร่างกายของเธอเธอกล้าพูดอะไรกับลิตเติ้ลฟีนิกซ์อีกครั้งได้อย่างไร องค์หญิงอย่าได้รับบาดเจ็บนะฟีนิกซ์น้อยไม่รู้จักฟูไซในวันแรกเธอรู้โดยธรรมชาติว่าฟูไซกำลังคิดอะไรอยู่ในหัวของเธอและเธอก็ยิ้มด้วยความประหลาดใจถ้าเทียนจูนี้ล้มลงถ้าคุณต้องการแต่งหน้าคุณต้องมีพรสวรรค์ด้วยรากเหง้าของผู้คนมาประกอบกันในโลกนี้มีเพียงเธอและฉันเท่านั้นหรือเมื่อฟูไซได้ยินสิ่งนี้จากเฟงหวงเขาก็เปลี่ยนสีหน้าทันทีนูวาฝึกหินหลากสีมาแล้วแต่ตอนนี้มีชิ้นส่วนที่ขาดหายไปบนท้องฟ้าเพียงชิ้นเดียวฉันอยู่คนเดียวได้คุณ คุณเป็นเจ้าหญิงของครอบครัวคุณจะตามอำเภอใจได้อย่างไร คินเอ็กโอนและคินมูยืนอยู่ข้างๆแม้ว่าคินเอ็กโอนจะไม่เคยมีประสบการณ์มาก่อนแต่เขาเคยได้ยินเรื่องราวต่างๆของปีนั้นมาแล้วเขาได้ฝึกฝนจนถึงขอบเขตของฟูไซและฟีนิกซ์และอารมณ์ทั้งเจ็ดและความปรารถนาหกประการของเขาได้รับการยอมรับจนถึงขีดสุดแล้วแต่ต่อหน้าความเป็นความตายกฎเกณฑ์การปฏิบัติที่ชัดเจนคืออะไร เมื่อก่อนฉันเคยฉลาดเกินไปฉันก็จะเสียเธอไปรู้ไหมว่าฉันกำมือดินเหลืองอยู่หมื่นปียอมให้กลายเป็นฝุ่นผงให้โลกไม่ยอมให้ทำอย่างนั้นหรือทำเพื่อโลกคืออะไร คินมูมองไปที่ฟีนิกซ์ที่อยู่ข้างหน้าเธอและรู้สึกคุ้นเคยมากผู้หญิงคนนี้ดูเหมือนจะมีความสำคัญมากในชีวิตของเธอแม้ว่าตอนนี้เธอจะไม่รู้แต่ใจของเธอก็รู้สึกรุนแรงมากขึ้นเรื่อยๆภายใต้สถานการณ์เช่นนี้คินเอ็กโอนไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้ฉินเสวียนรู้ดีว่างานชิ้นสุดท้ายนี้ต้องมีการเสียสละความโหดร้ายดังกล่าวไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้เมื่อเกิดภัยพิบัติทางธรรมชาติ ฟีนิกซ์ในเวลานี้นกฟีนิกซ์บินขึ้นเหลือเพียงเสียงที่วนอยู่ในอากาศพี่ชายฉันควรจะอยู่กับคุณบ่อยๆแต่ตอนนี้ฉันเกรงว่าจะทำไม่ได้ฟูไซเนื่องจากคุณไม่ต้องการอยู่กับฉันเมื่อคุณเกิดฉันจะดีที่ได้เสียสละเพื่อช่วยผู้คนและตายไปพร้อมกับจิตวิญญาณสุดท้ายของคุณฟูไซก็บินขึ้นมาในเวลานี้ระหว่างทั้งสองฟีนิกซ์ได้กลายร่างเป็นร่างและบินขึ้นไปบนท้องฟ้าเนื้อและเลือดของเธอเชื่อมโยงกับท้องฟ้าแต่ฟีนิกซ์ก็ยิ้มอย่างอ่อนหวาน ฟีนิกซ์คิดว่าแม้ว่าเขาจะตายเขาก็ยังมีชีวิตอยู่ บทที่แปดร้อยสามความทรมานตั้งแต่นั้นมาดวงดาวบนท้องฟ้าก็คือตัวมันเองเมฆก็คือตัวมันเองและสิ่งที่สำคัญที่สุดคือพวกมันตายพร้อมกับวิญญาณสุดท้ายของฟูไซอยู่ด้วยกันแค่ไหนขอแค่อยู่ด้วยกันก็พอ ชินเสวียนเห็นภูเขาและแม่น้ำเปลี่ยนไปและหลุมบนท้องฟ้าก็ค่อยๆหายไปในเวลานี้คินเอ็กโอนเป็นอวตารที่อัดฉีดพลังของเขาเข้าไปในร่างของฟีนิกซ์และฟูไซไม่ว่าในกรณีใดชินเสวียนก็ต้องการที่จะกลั้นลมหายใจและไม่กลายเป็นฝุ่น ถ้ำลอยฟ้าได้รับการซ่อมแซมอย่างรวดเร็วน้ำท่วมลดลงและดวงอาทิตย์ก็ส่องสว่างพื้นโลกอีกครั้งเมื่อฉินซวนลงจอดเขาก็ถือไข่ฟีนิกซ์ไว้ในมือ ลมหายใจสุดท้ายของฟูไซยังรวมอยู่ในร่างกายของคินเอ็กโอนและได้รับการปกป้องด้วยพลังงานที่แท้จริง ชินเสวียนรู้สึกเหนื่อยล้าหลังจากทำเช่นนี้คินมูก้าวไปข้างหน้าเพื่อสนับสนุนคินเอ็กโอนหนูว่าเห็นโลกกลับมาเป็นปกติแล้วเธอก็โล่งใจหนูว่าคนเดิมยังกังวลอยู่ถ้าคินมูบังคับตัวเองให้ต้องพลีชีพเรื่องนี้จะดีได้อย่างไรด้วยนกฟีนิกซ์โง่ๆและฟูไซในสมัยแรกๆพวกเขาก็ถือว่ารอดพ้นจากภัยพิบัติได้ เซียนยูสบายดีไหมคินเอ็กโอนบินอัจฉริยะเมื่อสักครู่นี้และรู้ว่าแม้ว่าเทียนเทียนจะประสบความสำเร็จแต่เทียนซูนี้ก็ถูกทำลายและเขาจำเป็นต้องค้นหาการสนับสนุนจากเทียนซูอีกครั้งอย่างไรก็ตามคินเอ็กโอนอ่อนแอเกินไปในเวลานี้และทำได้เพียงพูดอย่างเงียบๆว่าเทียนซูถูกทำลายแล้วคุณต้องหาการสนับสนุนเทียนจูใหม่ไม่เช่นนั้นมันจะไร้ผล เสียงของคินเอ็กโอนดังขึ้นและฉันเห็นเต่าที่มีร่างกายใหญ่โตด้วยขาเพียงสี่ขาเขาจะต้องไล่ตามภูเขาโจดั้งเดิมให้ทันเขาค่อยๆปีนขึ้นไปที่นี่และเห็นคินมูพยักหน้าเล็กน้อย ไม่เจอกันนานนะเซียนเฉิงคินมูลังเลอยู่พักหนึ่งและไม่รู้ว่าใครอยู่ข้างหน้าเขาดังนั้นเขาจึงพยักหน้าก่อนเต่าจึงพูดว่าคุณใจดีกับฉันและตอนนี้ก็ผ่านมาสิบล้านปีแล้วถึงเวลาที่ฉันจะตอบแทนคุณฉันมีชีวิตอยู่มานานเกินไปแล้วค้ำจุนโลกด้วยสี่ขาของฉันดีกว่าศักดิ์สิทธิ์องค์แรกเชื่อฉันเถอะฉันจะปกป้องโลกตลอดไปได้อย่างไร ฉินมู่เห็นว่าทะเลทั้งสี่และถิ่นทุรกันดารแปดแห่งอยู่ในความทุกข์ยากและเผ่าพันธุ์มนุษย์ถูกปกคลุมไปด้วยถ่านภัยพิบัติครั้งนี้น่าหงุดหงิดมากแต่ก็รู้สึกซาบซึ้งใจมากที่ได้เห็นคนเหล่านี้ต้องทนทุกข์ทรมาน จากนั้นฉินมู่ก็แตะหัวเต่าไปทำสิ่งที่คุณต้องการทำในสิ่งที่คุณควรทำ หลังจากที่คินมูพูดสิ่งนี้เขาก็รู้สึกว่ามีบางอย่างผิดปกติ เป็นไปได้ไหมที่เซียนเชงพูดกับเต่าทางปากของเขา หลังจากฟังสิ่งนี้แล้วเต่าก็พลิกตัวและเขย่าภูเขาเท้าทั้งสี่ของเขาค้ำจุนโลกและในที่สุดร่างกายของเขาก็จมลงสู่พื้นดินอย่างช้าๆเมื่อมาถึงจุดนี้ภัยพิบัติก็จบลงแล้ว คินมูกลับมาหาชาว ดับเบิลยู พร้อมกับคินเอ็กโอนจะมังเห็นว่าคินเอ็กโอนอ่อนแอและรีบตามไปนี่มันเรื่องอะไรกัน นูวาเป็นคนทำเหรอคินมูโบกมือและวางคินเอ็กโอนบนเตียงก่อนคินเอ็กโอนเพียงแค่นอนลงและนั่งลงจะมังนี่คือตอนที่เจ้าหญิงแห่งตระกูลฟีนิกซ์สร้างท้องฟ้าฉันทำงานอย่างหนักเพื่อปกป้องมันชาว ดับเบิลยู มีภูเขาและน้ำที่สวยงามค้นหาสถานที่ที่มีกลิ่นอายเพียงพอและรักษามันให้ดีไม่เพียงแต่เจ้าหญิงแห่งตระกูลฟีนิกซ์เท่านั้นแต่ยังเป็นนักบวชคนแรกของฟุกซี่ด้วยคุณต้องระวังให้มากหลังจากที่ฉินเสวียนกลับมาเขาได้แนบฟูไซเข้ากับไข่ฟีนิกซ์ทั้งสองคนเสริมซึ่งกันแอและกันแม้ว่าพวกเขาจะไม่รู้ว่าเมื่อใดที่ฟีนิกซ์จะแยกตัวออกจากไข่แต่ฟูไซจะสามารถแปลงร่างเป็นรูปร่างได้ในไม่ช้าแม้ว่าคุณจะไม่สามารถฟื้นจากอดีตได้แต่อย่างน้อยคุณก็ยังมีชีวิตอยู่ได้ จูมังรับมันอย่างระมัดระวังคุณมอบสิ่งสำคัญเช่นนี้ให้ฉันฉันจะทำเองตามธรรมชาติและฉันจะไม่ทำให้การทำงานหนักของคุณผิดหวังอย่างแน่นอนคุณนอนลงก่อนแล้วเอ็กโอนมิ่งจะเข้ามาอีกสักพักเขาคือเก่งในด้านการแพทย์สามารถช่วยให้ฟื้นตัวได้เร็วอย่างเป็นธรรมชาติฉินเสวียนเหนื่อยมากในเวลานี้และเขาไม่อยากพูดอีกต่อไป คินมูต่อสู้ดิ้นรนมานานและโดยธรรมชาติแล้วเขาก็เหนื่อยล้าทั้งร่างกายและจิตใจแต่อาการของคินเอ็กโอนไม่เป็นที่รู้จักในเวลานี้เขารีบกลับอย่างรวดเร็วหลังจากเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วเขากำลังมาที่ซวนหมิงและทั้งสองก็เข้าไปในห้องด้วยกัน หลังจากทบทวนฉินซวนแล้วซวนหมิงกล่าวว่าไม่เป็นไรปราดเหนื่อยเกินไปเขาต้องการการพักผ่อนที่ดีเร็วๆนี้ เมื่อคินมูได้ยินสิ่งนี้ทุกคนก็ผ่อนคลายและรู้สึกว่าหนึ่งในนั้นไม่มั่นคงซวนหมิงสนับสนุนคินมูอย่างรวดเร็วช่วงนี้เจ้าชายเหนื่อยเกินไปแล้วนักปราชญ์ไม่เป็นไรโปรดขอให้เจ้าชายกลับมาพักผ่อนไม่เช่นนั้นเจ้าจะล้มป่วยเสียก่อน คินเอ็กวงซิลนั้นไม่มีใครเทียบได้กับคินมูและตอนนี้คินมูรู้แล้วว่าคินเอ็กโอนสบายดีดังนั้นเขาจึงมั่นใจได้ว่าจะกลับไปที่ห้องของเขาได้ ไม่สำคัญว่าทั้งสองคนจะพักผ่อนหรือไม่พวกเขานอนหลับไปสี่วันสี่คืนเซียและรัตเลสกังวลว่าจะตายแต่พวกเขาไม่กล้ารบกวนพวกเขาต้องรีบออกไปข้างนอก ฉันบอกว่าคุณสองคนไม่คอวรมายุ่งวุ่นวายที่นี่ไม่ใช่ว่าเอ็กโอนมิง ซูวูบอกว่าจิงเซียนไม่เป็นไรแค่ต้องพักผ่อนคุณสองคนมีเวลาดีกว่าในการเตรียมอาหารและเครื่องดื่มอร่อยๆเกรงว่าเจ้าชายของคุณฉันจะร้องไห้หิวเมื่อฉันลุกขึ้น อัญญประกาศคู่เซียมองไปที่วิญญาณที่กำลังพูดถึงเพียงคำพูดดีๆที่นี่และเขาก็อารมณ์เสียมาก มกุฎราชกุมารของเราไม่เคยเรียกคุณมาทำไมคุณถึงมาที่นี่ฉันกินแล้วกิน จับเสียอย่างไม่ลดละคุณพูดอะไรตั้งใจไว้ก็เป็นเช่นนั้นเมื่อมกุฎราชกุมารยุ่งอยู่กับการช่วยชีวิตเขาก็ไม่เห็นเขาไม่เป็นไรแค่เทมันออกมาแล้วแกล้งทำเป็นเป็นคนดี มีการปฏิบัติกันมานับพันปีแล้วและโดยธรรมชาติแล้วว่าจะไม่ธรรมดาเหมือนกุ้งตัวเล็ก นายของคุณเห็นฉันที่นี่และเขาคงจะมีความสุขมากฉันบอกว่าทำไมคุณมีผู้ติดตามมากมายขนาดนี้ บทที่แปดร้อยสี่การมาใหม่เซียติดตามคินมูมาหลายปีและเจ้าชายของเขาไม่ได้บอกว่าเขาเป็นผู้ติดตามและถึงคราวที่เขาจะต้องดูถูกเขา คุณบอกฉันชัดเจนนะคุณเสียงดังอะไรนอนไม่พอให้ข้างนอกมีเสียงดังคินมูสามารถนอนต่อได้แต่เสียงของพวกเขาดังเกินไปและคินมูก็ยืนขึ้นและมองออกไปพวกเขาทั้งสามทะเลาะกันโดยไม่คาดคิดและไม่รู้ว่าจะสั่งอะไร โอ้จินเซียนไม่ได้เจอคุณมานานแล้ว บังเอิญที่ฉันมาที่นี่เพื่อจับคุณพักผ่อน เซี่ยเหอไปอยู่ข้างๆฉินมู่อย่างมีความสุขในเวลานี้ เจ้าชายงูตัวนี้มาที่นี่เพื่อถูและกิน และไม่รู้ว่าเขาต้องการทำอะไร คินมูจ้องมองไปที่เอ็กเกียฮี ลิงได้รับการฝึกฝนมานับพันปีแล้วแต่มันเป็นจิตวิญญาณคุณอายุแค่พันปีเท่านั้นและคุณไม่เคารพผู้อื่นเลยเหรอ มันเริ่มดื้อรั้นมากขึ้นเรื่อยๆ เอ็กเกียฮีถูกคินมูพูดถึงจากนั้นเขาก็ไม่มีการเคลื่อนไหวใดๆและเขาก็ตบหลังอย่างไม่ลดละแม้ว่าจะเป็นเพียงการแสดงความรู้สึกสบายใจสั้นๆก็ตาม ช่วงนี้ฉันงานยุ่งและไม่ได้โทรหาคุณเลย คุณมาหาฉันด้วยตัวเองแต่มีอะไรสำคัญไหม หลังจากที่คินมูพูดจบลิงก็หยิบเหยือกไวน์ชั้นดีออกมา ฉันได้ยินมามานานแล้วว่าจิงเซียนยุ่งอยู่กับการช่วยชีวิตและไม่สามารถโทรหาฉันได้โดยเปล่าประโยชน์ ตอนนี้เรื่องนี้จบลงแล้วฉันอยากจะเฉลิมฉลองกับคุณใช่ แม้ว่าคินมูและลิงฉีจะไม่ได้รู้จักกันมานานแล้วแต่พวกเขาก็รู้ด้วยว่าเขาไม่ใช่คนง่าย เมื่อคุณรู้สิ่งนี้แล้วคุณก็ย่อมรู้บางสิ่งที่คุณต้องพูดเมื่อคุณอยู่ด้วยกันโดยธรรมชาติ ในตอนกลางคืนพวกเขาทั้งสองนั่งอยู่ที่ลานบ้านเพื่อดื่มไวน์เหมือนเมื่อก่อน สปิริตที่นี่มีแค่คุณกับฉันเท่านั้นมีอะไรก็พูดมาตรงๆได้เลย หลิงเหอเทแก้วไวน์ให้ฉินมู่ ฉันรู้จักจินเซียนจริงๆแล้วฉันไม่มีเรื่องใหญ่อะไรฉันเพิ่งได้ยินมาว่าเผ่าพันธุ์มนุษย์กำลังประสบปัญหา และเผ่าพันธุ์มนุษย์เคยมีความเมตตาต่อฉัน ดังนั้นฉันอยากจะไปดูเผ่าพันธุ์มนุษย์ดูว่ามีอะไรเกี่ยวกับฉันหรือเปล่า ฉันช่วยได้ฉันก็เลยต้องออกไปสักพักเพื่อที่จะมาบอกลา ในความเป็นจริงคินมูมักจะกังวลอย่างมากเกี่ยวกับสถานการณ์ของเผ่าพันธุ์มนุษย์ แต่คินเอ็กโอนพูดเสมอว่าสงครามระหว่างปีศาจกับเผ่าพันธุ์ ดับเบิลยู นั้นใกล้เข้ามาแล้วและคินมูไม่กล้าที่จะย้ายสถานที่นั้นอย่างง่ายดาย ลูกของคุณเป็นคอนมีมโนธรรมดูเหมือนว่าจะมีประโยชน์ในการช่วยชีวิตคุณ หลิงเหอรู้ว่าฉินมู่มีความตั้งใจที่จะฆ่าเขาและหยินซูในตอนแรก แต่เขาไม่ได้ฆ่ามันในภายหลังเป็นเพราะคินมูมีคุณธรรมที่ดีด้วยเหตุนี้มันจะพิเศษสำหรับคินมู จิตวิญญาณของฉันมีประโยชน์มากคุณจะเข้าใจในภายหลัง วันรุ่งขึ้นเมื่อหลิงกำลังจะจากไปเขากำลังตามทันฉินซวนเพื่อตามมาหาฉินมู่ และเขากำลังพูดถึงการไปเป็นเผ่าพันธุ์มนุษย์ นี่เป็นเรื่องบังเอิญหลิงหลิงยิ้มและปรบมือ ฉันคิดว่าฉันทำคนเดียวไม่ได้ช่างเป็นงานใหญ่จริงๆแต่ถ้าจินเซียนและปราดอยู่กับฉัน คุณก็สามารถทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่ได้มากมาย คินเอ็กโอนไม่เต็มใจที่จะปล่อยให้คินมูเดินไปรอบๆแบบสุ่มอาจกล่าวได้ว่าเป็นการหยุดที่ร้ายแรง แต่ตอนนี้ว่ากันว่าคินมูสูญเสียไปแล้ว เซียนหยูเคยลังเลที่จะให้ฉันย้ายไปรอบๆมาก่อนทำไมวันนี้คุณถึงชวนฉันไปเผ่าพันธุ์มนุษย์ ในความเป็นจริงคินเอ็กโอนดูเหมือนจะหยุดพักในช่วงนี้แต่จริงๆแล้วเข้าสู่อาณาจักรแห่งความว่างเปล่า และได้พบกับนางฟ้าผมขาวที่เคยพูดกับคินมูมาก่อนคินมูไม่ทราบตัวตนของบุคคลนั้นแม้ว่าคินเอ็กโอนจะอยู่แล้วก็ตามสถานะของปราดไม่สามารถแยกแยะได้ง่าย มีเพียงนางฟ้าเคราขาวเท่านั้นที่บอกคินเอ็กโอนว่าเขาจะนำคินมู ออกไปสู่โลกกว้างและทำตามพระประสงค์ของพระเจ้าที่จะช่วยให้คินมูตื่นขึ้นมาในไม่ช้า ดังนั้นคินเอ็กโอนจึงมาหาคินมูหลังจากตื่นนอนแต่ฉินเสวียนรู้ว่าเขาไม่ควรพูดอย่างนั้นคินเอ็กโอนคิดเกี่ยวกับเรื่องนี้และพูดว่าเผ่าพันธุ์มนุษย์ต้องประสบกับหายนะครั้งใหญ่และ ดับเบิลยู และกลุ่มปีศาจก็ไม่กล้าใช้กำลังง่ายๆในขณะที่พวกเขาสงบลงเราก็ไปมาดูกันว่าจะช่วยอะไรได้บ้างหลังจากนั้นทั้งหมดพ่อของฉันและนักบุญคนแรกกังวลเรื่องเผ่าพันธุ์มนุษย์มาก คินมูรู้โดยธรรมชาติว่าคินเอ็กโอนไม่ได้กังวลเกี่ยวกับความปลอดภัยของเผ่าพันธุ์มนุษย์แต่ก็นำข่าวดีมาให้ด้วยอย่างน้อยชาว ดับเบิลยู และเผ่าพันธุ์ปีศาจก็เต็มใจที่จะละทิ้งความขุ่นเคืองเพื่อแก้ไขสิ่งต่างๆของเผ่าพันธุ์มนุษย์คงจะดีถ้าพวกเขาได้รับความสงบสุข เอาละยังไม่สายเกินไปดังนั้นเรารีบออกเดินทางกันเถอะ ครั้งล่าสุดที่เซียบอกว่าเขาจะพาคินมูไปสู่โลกกว้างแต่เขาเข้าสู่ดินแดนของชาว ดับเบิลยู ด้วยวิธีที่น่าสังเวชตอนนี้เมื่อเขามาเห็นโลกนี้จริงๆเขาพบว่าหลังจากผ่านโจซานโลกนี้ช่างเลวร้ายจริงๆ โลกนี้ไม่เหมือนกับที่ฉันคิดไว้คินมูอดไม่ได้ที่จะพูดสิ่งนี้คินเอ็กโอนมองโลกเช่นนี้และเขารู้สึกละอายใจบาปบาปนี่เป็นธรรมชาติที่ไม่เหมือนในอดีตหลังจากภัยพิบัติทางธรรมชาติมันเป็นความโชคดีอย่างยิ่งที่เผ่าพันธุ์มนุษย์ยังไม่สูญสิ้นฉันได้ยินมาว่าโฮทูได้ก้าวเข้าสู่โลกก่อนเราแล้วเราจะไปหาเธอก่อนแล้วเราจะคุยกันยาวๆ เมื่อคินมูคิดถึงครั้งสุดท้ายที่เขาเห็นโฮทูเขาก็อดไม่ได้ที่จะรู้สึกเขินอายเล็กน้อยโฮทูเป็นมารดาของแผ่นดินและสมควรที่จะกราบลงเขาไม่เคยคาดหวังว่าเขาจะคุกเข่าโดยเปล่าประโยชน์สักครั้งแม้ว่าเขาจะเกิดใหม่ก่อนก็ตามแต่ท้ายที่สุดแล้วมันก็เป็นเพียงมกุฎราชกุมารแห่งทะเลจีนตะวันออกอายุ หนึ่งพัน ปีเท่านั้นเป็นเรื่องปกติที่จะคิดเกี่ยวกับเรื่องนี้ โฮวอทูซูวูจะไม่ตำหนิฉันใช่ไหมครั้งสุดท้ายแล้ว คินเอ็กวนรู้ว่าคินมูยังคงมีปัญหากับสิ่งสุดท้ายดังนั้นเขาจึงหันกลับมาและปลอบโยนเขาโฮทูเนียงเนียงเป็นคนใจกว้างและเธอจะไม่สนใจคุณโดยธรรมชาติคุณและฉันแค่ต้องช่วยเธอและให้การแข่งขันฟื้นตัวโดยเร็วที่สุดอัญประกาศคู่เมื่อไปถึงที่ที่โหวอตูอยู่ก็เห็นว่าเป็นชนเผ่าผู้คนที่เดินเข้าไปข้างในนั้นไม่เล็กเลยและพวกเขาก็ดูเหมือนยักษ์ ที่นี่คือชินมู่ถามชินซวนกล่าวว่านี่คือลูกและหลานของโหวอตู้ผู้นำคือคัวฟู่ชนเผ่านี้ได้ช่วยเหลือโหวอตูเพื่อดูแลเผ่าพันธุ์มนุษย์ หลังจากได้ยินสิ่งนี้คินมูก็รู้สึกแปลกใหม่และกัวฟูก็เห็นแขกและรีบออกไปพบเขา